สวัสดีครับลุงชา
สวัสดีครับน้องผมชาครับ
สวัสดีสวัสดีตั้งบ้านโดย
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดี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 ตั้งบ้าน
สวัสดีครับน้องครับผม
เออสวัสดีตั้งบ้านนะครับ
ผมผมก็ ผมก็อยู่บ้านสระปีนะครับผมก็
มาสปี
เรียกน้องเอาอินน้ำไผ่นะครับเอาหัวหน้าบ้านเนี่ยครับเปิ้ลเปิดร้าน อ่ากินสูงในทำบุญครอบครัวที่นี่นะครับสามปีครับ
ครับ
อยู่หมู่สองที่นี่นะครับ
ครับ
เปิ้ลก็ เปิ้ลมีน้ำใจเฮ้ยเขาอยากจะได้ของกินมาถามเปิ้ลที่เปิ้ลกินที่เปิ้ลนี่นะครับกินมาสูตรเปิ้ลทำบุญที่นี่นะครับ
ครับ
ครับผมเป็นร้านในถุงผมมาเนี่ยครับ
ลุงชา
ครับผม
ตอนนี้ตั้งบ้านประถามมา FC ลุงชาเนี่ยรู้จัก FC เนาะ
เอาครับ
รู้จัก FC ก่อ
เอฟปี
ครับ FC อ่ะ
ครับผม
รู้จักเปิ้นก่อ
ช่วยช่วยเหรอครับ
FC
เอฟปี
อ่า
เอฟปีโอ้โห
FC
เอฟปี
เออ FC FC
เอฟ เอฟปี
เออ FC
เอฟปีเอฟปีครับ
เออนะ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 เออ นะ
เอฟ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 ปีมาครับ
เออแม่นแม่น
เอฟปีมาถึงมาถึงยังครับมาถึงยังครับ
เออ FC อ่ะ เปิ้นถามมาว่า
ครับผม
อัน ลุงชา
ครับผม
ระหว่างปลาหลีมเนี่ย ปลาหลีมกับปลาสะเด็ดเนี่ยอันไหนลวกกว่ากัน
ปลาสลิดนะครับปลาลีมันก็ ปลาลีมันนิ่งมันนิ่มมันมันนิ่งอยู่ที่เก่าครับปลาสลิดมันถือว่ามันตุ้ยตุ้ยหลายคนทำมากินเพียบเพียบคนมากินบ้านนี่นะครับ นะครับ
ปลาสะเด็ดเนี่ยนะ
ครับปลาสลิดปลาสลิดมันสลิดมันสลิดภาษาไทยคือว่าสลิดไปช่วยเหลือคนคนแถวๆนี้ครับ
อ๋อ
นั่นนะครับครับ
ปลาสะเด็ดนี่มาช่วยคนกะ
ปลาปลาสลิดเขาเปรียบเทียบแบบภาษาไทยเต็มๆครับมันว่ามันมันพอไปช่วยเหลือคนในบ้านนะครับ
อ๋อ
ที่อยู่เขาถือทำมากินวันสร้างเพศที่ว่าถึงวัน
ครับ
เขตเขตนี้เขตอื่นนะครับนะครับ
อ๋อ อ๋อปลาสะเด็ดนี่มันมันมันช่วยเหลือคนนี่เนาะ
เออมันก็เปรียบเทียบเป็นครับเป็นเป็นภาษาที่ว่าเราเอาสอนที่ว่าเราทำมากินสร้างเพศนี่เนี่ยครับมันก็
ครับ แล้วแล้วแล้วปลาหลิมเหรอลุงชา
ปลาลีมันก็ปลาลีมันก็อยู่คนนิ่งๆครับมันจะทำก็ทำอย่าอยู่ที่เก่าถ้าปลาเสด็จปลาเสด็จนี่มันเหมือนว่ามัน ทำทำทำงานเหมือนกันครับแต่แต่ว่าทำงานทั่วไปครับบ้านเฮาบ้านนี้ห้องบ้านปู้ห้องทั่วไปครับอาจจะทั่วประเทศก็ได้ครับ
โอ้ ปลาสะเด็ดปลาหลิมนี่ยการได้กะ
ครับ เขา เขาเปรียบเทียบเปรียบเทียบครับเปรียบเทียบเปรียบเทียบว่าเทียบปลาปลาเสด็จปลาหลีมันว่าอาจจะอยู่เป็นเป็นที่เป็นโหนครับ
อ๋อเปรียบเทียบเนาะอ๋ออ๋ออ๋อ
อยู่บ้านนี้ครับทำงานก็ส่วนบ้านอย่างอย่างเดียวอย่างผมมา
เออ เออ
สร้างบ้านสร้างประเทศที่นี่ครับ สร้างครอบครัวนี่นะครับ
ครับ
แล้วก็ปลาเสด็จมันเห็นว่าเขาคิดเห็นว่าเขาทำงานที่นี่ครับ เขาอยู่ที่นี่ทำงานบ้านนี้เราอยู่ทำงานบ้านนี้ถึงทำงานทั่วประเทศครับถ้าที่ว่า
ครับ
หัวหน้าไปทำงานสร้างประเทศครับอยู่นี่ครับ
โอ้นี่ วันนี้ลุงแชทแต่งตัวรอเนาะโอ้ผูกเนตไทยเลยเนาะ
เขาทำมากินวันวันวันสุดครับ
อ๋อนี่ผูก
ครับวันสุดก็อยู่นี่ครับ
ผูกเนตไทยเลยล่ะ
ครับครับผมคนไทยไทยเต็มเปอร์เซ็นต์ร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับทำมากินวันสุดที่นี่ครับ
อ๋อ อันผมว่านะลุงแชท
ครับผม
ปลาหลีมกับปลาหมอเหรอ
ที่ป่าหมอครับ
ปลาช่อนเนี่ยมันฮ้องว่าปลาช่อนเนาะ
ปลาปลาช่อน
ปลาช่อนกับปลาหมอเนี่ยอันไหนลวกอ่ะ พูดถึงความลวกของมัน
มาเดี๋ยวครับอย่างปลาปลาปลาหมอ
เอาปลาช่อนปลาช่อนกับปลาหมออ่ากับปลาหมอ
ปลาช่อนปลาช่อน ปลาช่อนกับปลาหมอ
อันไหนลวก อ่าติ๊กตอกติ๊กตอก
อ๋อนะครับ อ๋อมันมันแต่ว่าเอ้นะครับ ถ้าว่าปลาปลาปลาหมอก็ปลาปลาช่อนนะครับ
ครับ
ปลาหมอนี่คิดว่า มีความคิดถ้าว่าเขาใช้ความคิดเขาเป็นประโยชน์ครับมาสร้างบ้านที่นี่นะครับอยู่ กฎหมายได้ก็แจ้งนะครับที่นี่นะครับก็เขาแจ้งความคิดอยู่อยู่ไหนก็ได้ถือว่าคะแนนสิ่งที่ดีครับของเนี่ยเพื่อนพ่อมีสายเพื่อนทำบุญคือเข้ากิ่งอย่างที่นะครับ
ครับ ครับ
ถ้าปลาจ้อนปลา ปลาปลาช่อนเนี่ยครับแล้วปลาปลาช่อนปลาปลาหมอปลาช่อนมาครับถูกครับ
ครับ
ปลาปลาช่อนถือว่าถ้าว่าจะจะชี้ สื่อสารหน้าใช้ถูกมันก็ดีนะครับถ้าก็ว่าสื่อสารในที่บอกมันก็ดีครับมันก็มันเป็นมันเปรียบเทียบเป็น เพราะว่าครับถ้าทำที่ถูกมันก็ได้ได้สิ่งที่ดีหมดครับ
เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ลุงชาเดี๋ยวก็แถมหน่อยแถมหน่อย
ครับ
เอาตั้งบ้านประแถมมาเนี่ย
ครับผม
อันลุงชา ระหว่างนกอีปู นกอีปูกับนกเก๊าเนี่ยอันใดเกิดก่อน
ในปู่นกเกา
ครับ
เกาในปู่นกเกานะครับ
อันใดเกิดก่อนกัน
นกเกาครับ
ฮะ
นกเกานกเกาเกิดก่อนครับนกนก
เพราะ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 อย่างนั้นมันเกิดก่อน
นกนกเกาครับเพราะภาษาภาษากำเมืองเหนือว่านกเกาเนี่ยมันนกเกามันว่ามันเกิดก่อนครับ
อ๋อ
นกเกามาถึงแรกหนึ่งนะครับหนึ่งครับ
อ๋อ อ๋อ
ไอ้ปู่เนี่ยมันเป็นคนเป็นหัวหน้าครอบครัวครับ
หัวหน้าครอบครัว
มันคล้ายคล้าย คล้ายๆกันนะครับแต่ว่าไอ้ปู่ปู่ค้านกเกาเนี่ยคล้ายๆกันแต่ว่าเพื่อนเกิดมาคนแรกกันกันนะครับ
คล้ายๆกัน ครับ
แล้วไอ้ปู่ก็ปู่เนี่ยเขินปู่เหมือนคนแรกครับที่อยู่ที่บ้านที่นี่นะครับ
อ๋อ
นะครับนะครับคล้ายๆกันครับ
คล้ายๆกันเนาะ
คล้ายๆกันครับ
ครับ แล้วเปิ้นจะแจ้งลุงชาเนี่ยลุงชาจะเอาก่อน
เอาหมดครับถ้าสิ่งในสิ่งที่ดีครับที่ดีนะครับเอาสิ่งที่ดีครับ
เอาเนาะ ที่ดีๆนี่นะ
สิ่งที่ดีครับที่อยู่ที่อยู่ประเทศนี้ที่อยู่ที่นี่ครับ
เออเปิ้นจ้างลุงชาไปกอบลุงชาจะเอาก่อน